สวัสดีค่ะ ท่านผู้ช่วยแอดมินกลุ่มที่น่ารักคนขยันเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าทุกๆท่านในกลุ่มองค์กรเชื่อในพระเยซูคริสต์ และก็วันนี้อาจารย์ ดร.คริสตี้จะมาบอกว่า ใครที่ต้องการ ภาพนะคะในการ ประกาศข่าวประเสริฐ ส่งคำอวยพร คำทักทาย และก็ คำหนุนใจกัน ด้วยข้อพระวจนะคำของพระเจ้า ซึ่ง อาจารย์ดร.คิตตี้เนี่ยได้ทำภาพ ทั้งภาพปกติ แล้วก็ภาพ GIS นะคะ GIF ภาพปกติก็คือภาพนิ่งนะคะ แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวก็คือมีทั้งคลิปวิดีโอ เพลง คำอธิษฐาน แต่ว่า อยากจะหนุนใจว่า ถ้า ท่านผู้ช่วยแอดมินกลุ่ม ที่รักทุกท่านต้องการที่จะส่งคำทักทายอวยพร ทุกๆเช้า แล้วก็ สาย บ่าย เย็น ค่ำ แล้วก็ ดึก ไปจนถึงก่อนนอนนะคะ ถ้าหากว่าไม่มี ภาพ เป็นของตัวเอง เพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้ โปรแกรม แอป Line Camera แล้วอาจจะบางครั้ง เนื่องจากทำไม่เป็น แต่ บางครั้งเราฝึกกันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาที่จะทำภาพดีไซน์ภาพออกแบบภาพในการประกาศ พระวจนะคำของพระเจ้าพร้อมคำอวยพรและคำทักทาย กันในแต่ละ วัน ไม่เป็นไรค่ะ อาจารย์ดร.คิตตี้ไม่หวงลิขสิทธิ์นะคะ ขอให้เข้าไปที่ กลุ่ม ผู้บริหาร กลุ่มแอดมิน หรือ กลุ่มที่อาจารย์ดร.คิตตี้ตั้งขึ้นมา เป็นกลุ่มสำหรับผู้ช่วยแอดมินกลุ่มทุกท่าน ตอนนี้เราก็มีท่านผู้ช่วยแอดมินกลุ่มประมาณร่วมๆ20 ท่าน แต่ขอความกรุณาให้แสดงใบหน้าตัวตนชัดเจนไม่แอบแฝงแต่อย่างใดนะคะ ใส่ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วใครที่ยังไม่ได้ส่งประวัติผู้ช่วยแอดมินกลุ่มขอให้ส่งด่วนด้วยนะคะ และก็ สิ่งที่จะมาหนุนใจในวันนี้ก็คืออยากจะให้ ท่านผู้ช่วยแอดมินกลุ่มเนี่ยเข้าไปที่กลุ่มผู้ช่วยแอดมินกลุ่ม แล้วก็คลิก ไปที่ อัลบั้มภาพตามที่เคยสอนไว้แล้วนะคะ ใครที่ทำไม่เป็นก็แจ้งมาเดี๋ยวจะสอนใหม่ แล้วก็อาจจะส่งคลิป วิดีโอใน YouTube ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ คลิกเข้าไปนะคะที่อัลบั้มภาพแล้วก็จะเจอนะคะ ภาพที่มีพระเยซูก็เยอะไม่น้อยนะคะ ภาพ Good Morning Good Night แล้วก็ภาพ อวยพรอธิษฐานเผื่อ แล้วก็ภาพที่ระบุพระวจนะคำของพระเจ้าก็มีเยอะเลยนะคะ ขอให้เข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดร.คิตตี้จะทำแยกหมวดหมู่ไว้นะคะ หมวดหมู่ใน ข้อพระวจนะคำ หมวดหมู่ในคำอวยพรอย่างเดียว หมวดหมู่ในคำทักทายตอนเช้าสายบ่ายเย็นค่ำดึกก่อนนอนอย่างเดียว แล้วก็หมวดหมู่ของสุขสันต์วันสะบาโต สุขสันต์วันอาทิตย์ แล้วก็สุขสันต์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มีทุกสุขสันต์เลยนะคะ แล้วก็ยังมี พระวจนะคำที่ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรเสริมกำลังเพิ่มพูนเต็มล้นให้กับ เราทุกคนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น และ ทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายวิญญาณ ขออย่างเดียว อย่าทิ้งพระเจ้า อย่าทิ้งงานของพระเจ้า และ อย่า ทิ้งคันไถ ของพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้าร่วมกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์สำหรับถ้อยคำ ของพระองค์ที่ทรงกรุณาสอนเราในพระวจนะคำพระคัมภีร์ทุกๆวันแล้วก็ได้ประทานสติปัญญาญาณให้กับเราทุกๆคนทุกๆวัน และ ขอให้เราช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลกลุ่ม องค์กรเชื่อในพระเยซูคริสต์ ดูแลสมาชิก ด้วยความรัก ความเมตตา และอธิษฐานเผื่อกันทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนมีความสุข สันติสุขในองค์พระคริสต์ ด้วยความรักความเชื่อความหวังความวางใจ และขอเป็นไปตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ฮัลเลลูยา ลูกคริสตีและทีมงานฐานเผื่อทุกท่านและผู้ช่วยแอดมินกลุ่มทุกท่าน เชื่อและวางใจในองค์ พระเยซูคริสต์เจ้า ฮัลเลลูยา เอเมน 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 รักนะ จุ๊บจุ๊บ